AKUMA The One The Sasuino Hado โคตรเก่ง โคตรแรง เราก็จะพูดกันว่าที่เราเล่นมันมาเนี่ย เราได้อะไรไปบ้าง ว่าแต่โอสท่านผู้ชมทุกคนนะ ผมนิกนะครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับ AKUMA กันว่าที่เล่นมาเนี่ยได้อะไรมาบ้าง นี่น่าจะเป็น day สองของการเล่น AKUMA นะ แล้วผมพูดได้เลยว่าเล่นยากเหมือนกัน เพราะตัวมันเปราะบางจากพลังด้านมืดที่ได้มาทำให้มันเปราะบางมากๆ จนเจอแต่ละตัวเหมือนกับ Coughing Baby ปะทะ Hydrogen Bomb อะถ้าเล่นไม่เป็นอะนะ อันนั้นคือถ้าเล่นไม่เป็น แต่ถ้าเกิดเล่นเป็นนี่ มันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เล่นสนุกมากๆเลยทีเดียว คุณอาจจะกลายเป็น Doom Slayer จัดการทุกคนที่ขวางหน้า ชิงชิงชิงไปเลยอะแต่มันก็มีปุ่มที่เป็น Noob Trap ได้เหมือนกัน ที่ถ้าเกิดใช้ปุ่มนี้มากเกินไปหรือเดาง่ายเนี่ย เราก็อาจจะโดน punish ได้เลยนะฮะ ฉะนั้นระวังให้ดี แต่เรายังไม่รู้ว่ามันคือปุ่มอะไร ฉะนั้น ดูกันต่อไปนะเว้ย และ combo damage คือมันแรงนะ มันแรงเหมือนกันนะ มันอาจจะไม่ใช่ไบสันแรง แต่ว่ามันก็แรงอะแล้วแบบ combo ง่ายๆอย่างเงี้ยก็สามารถไป หกเค ได้เลยทีเดียว หรือ combo ธรรมดาอย่างเงี้ยก็สามารถทำ damage ไป สามพัน ถึง สี่พัน plus สมเป็นตัว Glass Cannon เลยทีเดียวเชียวนะฮะ แต่ต้องเรียนรู้หลาย ๆ อย่างอยู่ถ้าเกิดเราจะเล่นตัว AKUMA นะ อย่างเช่นควรใช้โอกาสที่คุ้มค่าให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะทุกครั้งที่ AKUMA โจมตีคุณก็ say goodbye หนึ่งส่วนสามของเลือดได้เลย คุณจะรู้สึกอย่างนี้เมื่อโดนกอดโดยพี่แสงกีฟที่ต้องการความอบอุ่นในยามค่ำคืน ฉะนั้นกดไลค์หรือ Subscribe ก็ได้นะฮะ ถ้าไม่อยากโดน เอส พี ดี หรือไม่อยากโดนแซงกีฟกอดนั่นเองนะฮะ ฮะ ฮะ คุณยังไม่ได้กดเหรอ เฮ้ยแซงกีฟ คนนี้ต้องการความอบอุ่นนะจัดการมันดิ คือกว่าจะไป Diamond ได้เนี่ยก็นานอยู่นะ เป็นตัวที่ สอง แล้วรองลงมาจากพี่มัมมี่ซีไวเปอร์มันสนุกเล่นเข้ามือดี มีปุ่ม poke ดีๆ อะไรดีๆ ยกเว้นลวดอันนี้ อ่า <laughs> ยากเพราะอย่างนี้แหละ เพราะแบบนี้การที่จะไปเล่นแบบเข้าพุ่งทะยานอย่างเดียวเหมือนกับที่แบบจะเป็นรถถังอย่างนี้ ก็อาจจะไม่ใช่สไตล์เท่าไหร่อ่ะพอ get ป่ะ จะปล่อยอะไรมั่วซั่วก็ไม่ได้อีก ตายห่าถ้าไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นเราก็มาเรียนรู้กันก่อนนะว่าตัวนี้มีอะไรบ้าง normal light ทุกท่าสามารถ special cancel ได้ยกเว้น crouch right kick counter นะฮะ light punch กับ crouch right punch สามารถต่อคอมโบได้ ส่วน punish counter นั้น light punch crouch right punch จะสามารถใส่ crouch heavy punch ได้นั่นเอง ส่วน crouch light kick กับ light kick ธรรมดาเนี่ยสามารถใส่ crouch medium punch ได้นั่นก็คือเราสามารถใช้ตรงนี้เพื่อต่อคอมโบได้นั่นเองนะฮะ ผมจะไม่ใส่พวก drive rush นะฮะ มันทำอะไรได้บ้าง เพราะคอนเซปต์เหมือนกัน กับการที่เราได้ punish counter นั่นเอง ตอนที่เรา dash มันก็เหมือนกับเรามี punish counter อยู่ในท่าต่อไปที่เราจะใส่ เข้าใจใช่ไหมคอนเซปต์เดียวกัน medium medium punch จะมี extension เป็น medium punch บวก medium punch extension เนี้ยเราสามารถบวกกับ special เพื่อปิดคอมโบขอย้ำอย่าปล่อยไปเฉยๆ เพราะถ้าตีโดนศัตรูแล้วไม่จบด้วย special เนี่ย เราก็จะได้แบบลบหนึ่งอ่ะ ไปแดกอิ่มๆเลยอะครับ หรือถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากเป็นโจฮานนะฮะ ก็อยากเล่น Mind Game อยากเป็นไลยากามินะครับ ก็เออลองปล่อยไปเฉยๆก็ได้นะฮะ แล้วดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม แล้วแต่คุณเลย ผมไม่เกี่ยวนะ ถ้าเกิดคุณตายขึ้นมาอย่ามาเอาผมขึ้นศาลนะเว้ยผมไม่เกี่ยวนะ Crouch Medium Punch ถ้าเกิดเราโดนหรือปาโดนอ่ะ มันจะบวก หก แสดงว่าถ้าปล่อยท่านี้ปุ๊บ ถ้าเกิดเราเข้าใกล้แบบจูบปากกันแล้วเนี่ย เราสามารถใช้ Medium Punch บวกกับ Extension ต่อได้ Yeah Forward Medium Punch what can I say มันก็คือ overhead นั่นแหละ คิดอะไรมาก Medium Kick ถ้าเกิดโดนอ่ะ มันจะบวก สาม และมี extension เป็น overhead ใครหมอบก็แบบเหยียบหัวแม่งเลย เหยียบหัวแม่งเลย เฮ้ย เหยียบหัวแม่งเลย เหยียบหัวแม่ง แต่มันแพ้แจมนะจำเอาไว้ มึงบอกใครอ่ะ บอกกูเนี่ยแหละ ตามภาษา crouch medium kick นะครับ คือมันไว้เป็นตัวเปิดแล้วกด drive rush เพื่อทำคอมโบนะครับ และถ้าบล็อกเนี่ย ก็เราแพ้ไปเลย ฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่อยากให้เกิดอย่างนั้นเราต้อง cancel เป็น special นั่นเอง medium ทุกท่าสามารถ special cancel ได้ยกเว้นแต่ extension อันนั้น cancel ไม่ได้กับ forward medium kick เหมือนกันอันนั้นก็ cancel ไม่ได้ counter hit medium kick กับ forward medium kick medium punch และ crouch medium punch และ forward medium punch ทำคอมโบได้นั่นเอง forward medium kick นี่อาจจะต้องจูบปากแลกลิ้นกันหน่อยนะฮะศัตรูนี่ ต้องทำใจนิดนึงถ้าเกิดเราอยากใช้ forward medium kick เพื่อต่อคอมโบนะ แล้วก็ punish counter ทุกอย่างคอมโบได้หมดยกเว้น crouch medium kick so sad เออ มันมี dive kick ด้วย ตามภาษา dive kick นี่ เล็มๆไปที่ตีนมันเนี่ย มันจะได้เฟรมเยอะนะครับ heavy heavy punch เนี่ยเป็นตัวเปิดแล้วกด drive rush หรือจะ special cancel ก็ได้ forward heavy punch นี่จะมี heavy punch heavy punch โอเค เอามา forward heavy punch มันไกลและมี extension และสามารถ combo กับ light ได้ ถ้าศัตรูอยู่ในระยะหวานๆนะนะ crouch heavy punch มันจะเป็น anti air ได้และสามารถ special cancel ได้ แต่ต้อง cancel special เท่านั้นนะ เพราะถ้าเกิดบล็อกไปนี่ก็ อืม โดนไปลบแปดหวานๆเลยอะ heavy kick นี่ถ้าเตะสองครั้งที่มันดีมันเป็นตัวเปิดคอมโบได้กับ Medium Punch Extension และจบด้วย Special หวานๆด้วยนะ แล้วเวลาบล็อกเนี่ยมันจะบวกสี่ด้วยอ่ะ ดีจัดเลยอ่ะ แบบดีมากๆเลยอ่ะเออ ยับ มันแพ้ crouch นี่คือท่า Noob Stomper นั่นเอง ถ้าเกิดมึงเป็นคนเดาง่ายก็เตรียมตัวโดน punish ไปได้เลยนะฮะ เพราะว่าฮิตแรกเนี่ยมันจะโดน crouch แต่ฮิตที่สองเนี่ย ถ้าเกิดศัตรูมัน crouch อยู่มันจะไม่โดน แล้วมันก็ไม่ต้องมีครั้งที่ สาม หรือครั้งที่ สี่ เพราะครั้งต่อไปที่มึงลืมตามาเลือดมันก็หายไปแล้วนะฮะ crouch heavy kick มันเตะตัดขาแค่นั้นแหละ มันแค่นั้นแหละอ๋อ แล้วถ้าแต่ถ้าโดนบล็อกลบสิบนะเว้ยจำไว้จำไว้ลบสิบนะ ไปกันต่อกันเลย back heavy kick เนี่ยท่านี้มันจำเป็นตอน combo you know มันเป็นตัว combo เพราะมัน cancel special ได้ แล้วมันก็สามารถ anti air ก็ได้นะ แต่อย่าใช้เฉยๆนะ เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่า เห็นแล้วใช่ปะมึงตายนะเว้ย counter hit กับ punish counter นี่สามารถทำ combo ได้หมดเลย แต่บางอันนี่อาจจะไม่ได้ แต่สามารถ special can ได้อะฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าเกิดเป็นเรื่องของ heavy อะนะ เพราะว่า special ของมันมันค่อนข้างแรงซะด้วย แต่เอาละเราพูดถึงท่าที่เราใช้แบบพวก normal พวกปุ่มที่เราต้องกดแล้ว เราก็จะไปกันต่อที่ Hadoken Fireball เราสามารถชาร์จได้ เราสามารถปล่อยกลางอากาศได้ แล้วใช้เพื่อ cancel ท่าที่มี minus สูงๆได้ แต่ต้องใช้เวอร์ชัน light นะ เพราะว่าเวอร์ชันอื่นเราก็ minus เยอะเหมือนกันนะเว้ย แต่เรายังสามารถต่อ combo ได้อีก มันจะดีไปไหนวะ ไอ้ทัตสุ Light ทัตสุนะครับ จะสามารถจบ combo ด้วย medium หรือ light Shoryuken ได้ หรือเตะตัดขาได้นั่นเองนะฮะ medium ทัตสุเราสามารถทำ combo เพื่อเข้า wall ไวๆก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เราจะใช้ Heavy Tatsu นั่นเอง เอาไว้จบ combo จ้ะ ใช้เฉยๆนี่ก็คือถ้าเกิดเขาเห็นมึงใช้เฉยๆนะมึงเห็นบินบินบนฟ้ามึงยิงโป้งโป้งโป้งคิดว่ามึงเป็นเป็ดใน Duck Hunt แล้วอ่ะ แล้วก็ทัตสุสามารถใช้กลางอากาศได้นะฮะบอกไว้ก่อน หมัดไฟ หรืออีกชื่อหนึ่งคือ Adamant Flame แต่กูจะเรียกหมัดไฟโอเค แต่ละเวอร์ชันเนี่ยมันจะมีประโยชน์ที่แตกต่างกัน เวอร์ชัน light เราจะได้บวกสามแต่จะไม่ผลักศัตรูออกไปนะ แต่เราสามารถทำอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่น จับได้หรือว่าทำนู่นทำนี่ทำนั้นแบบ frame trap อะไรก็ได้ you know medium จะผลักศัตรูออก ส่วน heavy สามารถ set up Oki ได้นั่นเองนะฮะ แต่ละอันจะสามารถแก้ได้ในแต่ละวิธีมันอยู่ที่ศัตรูว่ามันรู้หรือเปล่า ฉะนั้น mix that shit up mix up mix that shit you know ปุ่มปุ่มไปละจับปุ่มปุ่มไปละวับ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 แดดแดด
ก็ โอ ดี Adamant Flame นี่คือมันจะเป็นของชั้นเยี่ยมในการทำ combo ตรงแถว wall เลย อันนี้ควรจำเป็นเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันเป็น โอ ดี ที่น่าจะบอกว่าทำ damage ที่แบบสุดยอดสุดตีนมากๆ combo หลากหลายมากกับไอ Adamant Flame โอ ดี Edition you know
และโชริวเคนนะฮะ มันจะมีประโยชน์ที่แตกต่างกัน อย่างเช่นโชริวเคนเวอร์ชัน light ห้า frame startup โชริวเคนเวอร์ชัน medium หก frame startup แล้วก็ Heavy Shoryuken ที่เป็น damage ที่เยอะที่สุด
เจ็ด เฟรม startup นั่นเอง แล้วเราก็ยังมี ดี พี อย่างเช่น โอ ดี Shoryuken ที่เป็น หก เฟรม startup และ damage น่าจะแรงที่สุดในบรรดา Shoryuken นะตอนนี้นะ ก็ นั่นแหละ เป็น anti-air ใช้ให้เก่งนะครับอันนี้
Demon Rage แต่กูเขียนชื่อว่า ดี อาร์ กูก็งง กูคิดว่ากูพิมพ์ว่า Drive หรือเปล่า Drive เอ้ Demon Rage เออ ถ้ากระโดดเนี่ย ถ้ากระโดดที่มันจะ mix up ได้ แต่แพ้ ดี พี นะ ฉะนั้น ใช้ระวังหน่อย แต่ระยะกระโดดเนี่ย มันอยู่ที่ปุ่มที่เรากด และเวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันเนี่ย มันจะมีประโยชน์ที่แตกต่างกันด้วย เรามี drive kick สับ และเตะตัดขา drive kick เนี่ย เราสามารถ จำกัดระยะได้ด้วยแบบ light ไม่ไปไกลมาก medium ไปไปไกลนิดนึง ส่วน heavy นี่คือแม่งไปไกลเหมือนกันนะ เราสามารถ หลอกศัตรูได้ด้วย drive kick ได้นั่นเองนะฮะ ฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้ก็ get อยู่หรอกนะว่าเราทำอะไรได้อะสับบวกสี่อืม overhead ด้วย และเตะตัดขา มันก็คือ low เตะตัดขาแหละ เวอร์ชัน โอ ดี เนี่ยเราสามารถใช้ โอ ดี ทัตสึกับ โอ ดี Hadoken ได้กลางอากาศได้นั่นเองนะฮะ ส่วนอสุระเซนชูท่าสุดเท่ที่ถึงเราจะทำท่าสุดเท่เข้าไปใกล้ๆศัตรูเราก็โดนโจมตีได้นะเว้ย แต่มันสามารถทำให้เรา Command Grab ได้นั่นเอง และ Command Grab เนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่เราสามารถ mix that shit up mix that shit ก็โอเคแหละ <laughs> Special Art นี่ไม่จำเป็นต้องจับตามองอะไรมาก แต่สิ่งที่เราควรจับตามองเนี่ยคือ Special Level สอง เพราะมันสามารถต่อคอมโบได้ ส่วนที่เหลือ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวนะฮะ ก็คือมันสามารถจบคอมโบได้นั่นเองนะครับผม แต่ละอันเลยด้วย อันไหนก็ได้ หนึ่ง สาม หรือว่า เยอะป่ะ คือมันเยอะนะเว้ย <laughs> ถ้ากี่นาทีแล้ววะเนี่ย โอ้โห ยาวจะจัด เอาง่ายๆกูไม่เคยพูดยาวขนาดนี้อะ you know ยาวมากๆ คือมันเหมือนกูอยู่ในคาบสังคมหนึ่งชั่วโมงอะแค่คาบสังคมหนึ่งชั่วโมง กูก็จะหลับตาหาอยู่แล้ว และการที่พูดยาวขนาดนี้ รู้ป่ะจะเกิดอะไรขึ้น กูเจ็บคอนั่นเองนะฮะ ฉะนั้น ดื่มน้ำกันก่อน ขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อย <sighs> โอเค จบคลิปนะ